ไปก่อนละบ๊ายบาย
ไปเลยไปเลยไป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 
เฮ้ยเป็น
go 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 go
โอ้
โอ้ยเฮียเอ้ย
มันไปไหนแล้วอะ
ตามวกเสร็จแล้ว บรรดาวิญญาณเตรียมเกิดได้
โอ้แล้วครับ
อีกคิวแล้วครับ
ให้เกิดอะไรปะครับ
ไอ้
เจอดีเว้ย
เกิดจำอยู่เปล่า
จำจำ
ที่ผ่านแล้วครับเกิดมาเลือดแม่งมีครึ่งหลอด ทุเรศ
ฮิวตัวเองเลยฮิวตัวเองเลย
จำอยู่เปล่า
อยู่ตรงแถวหางนะเว้ย
อยู่ตรงไหนกันละวะ
ตรงขามันนะฮะ
อยู่ตรงไหนที่บอด
เอาระวังระวังโดนตีนนะแถวนั้น
ขาหน้าโดนตีเฮ้ย กระโดด
ร่วงคนเยอะเดินไปเรื่อยๆน้อย
เอาล่วงตกเอาตก ตก ระวัง
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นมันคืออะไรอะพี่ที่มันเกิด
กระโดดเป่าพี่ฟ้ามั้งเนี่ย เป่าพี่ฟ้าปะ กินเป่าคือรอบปะ
ไม่นี่มาขอ
เอา rotate เอา rotate เอา
เดินตามเข็มนาฬิกา
rotate rotate
โรเตทดีกว่า
ไอ้พีทตาย
โอ้ยเอ้ย
ไอ้แซมเดินอีกสักหน่อยหนึ่งก็หลดละ
แม่งพี่ฟัง
มันต้องเดินตามเข็มนาฬิกาไงถ้ามันหันหลังให้ก็ต้องเดินทวนเข็ม
เฮ้ยมันกระพือปีก
เรียบร้อยกูแน่นอนนะครับ
พี่ฟ้า
เอาช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ยเตรียมคอพี่ฟ้า
กำทันไหมเนี่ย
อุ้ย
โดน
โอ้ไอ้ป่วย
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยหาง
เออ
จบเกม
โอ้จบ
อะไรสักอย่างดูดไม่รู้เกิด
เนโกโดนกิน
เฮ้ยมันมาหม่ำเลยอะ
เย้
อะไรวะ
ผมโดนโรเทต
วิ่งเข้าไปช่วยพี่ฟ้าทีไรแม่งโดนหางทุกทีอ่ะ
ไม่ไอ้นี่โดนหม่ำอ่ะมันกินอ่ะ
ใครก็ได้ทำอะไรกันช่วยผมครับต้องทำ
ทำ
เนโกวิ่งมาโดนกินเลย
อ๋อ
เงียบ
10 หลอด 4หลอดเดี๋ยววันนี้ผ่าน
เดี๋ยวพาคนเดียวแล้วเว้ยพาสู้ๆอ้าว
เฮีย 14หลอด12หลอดด้วย สบาย
ตายแล้วครับ
ปิด
โดนหาง
เรียบร้อยเร็วกว่าเดิมอีก
เร็วกว่าเดิมอีก
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีๆทุกคนก็ตายอ่ะ
เออพี่โดนหางครับ
โดนกินนะครับ
พีทมันแหลกเพราะมันต้องอัดคลิป <laughs> อัดคลิปประจานตัวเอง
ผมว่าต้องสามารถปีนขึ้นไปบนตัว Sea Dragon ได้แน่นอน
ขึ้นไม่ได้
ได้แค่หางครับตัวมันกวง
10 หลอด4 หลอดวันนี้ผ่านชัวร์10 หลอด
ที่ผ่านชัวร์
ผ่านผ่านไง
กำทันไหมเนี่ยเออโดน
อุ้ย
โอ้ไอ้ควย
เฮ้ย เฮ้ย